แน่นอนนะคะ มาเที่ยวประจวบฤดูฝนเราก็ต้องเจอฝนฟ้าตกกันบ้างใช่ไหมลุง
เย็นเย็นดี
เย็นดีก็ใช่ถ้าฝนมัน
ครับ เราจะได้ไม่เครียดไง
เราจะได้ไม่เครียด
ครับ
อ๋อ
เนี่ยบ้านหลังนี้ฮะก็จะเหลาไม้กวาดทางมะพร้าวนะครับเดี๋ยวเรามาขอดูวิถีชีวิตเจ้าของบ้านนะครับ เดี๋ยว
โอ้ครับลุง
นะครับลงครับลงได้เลยครับ เดี๋ยวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ค่ะนี่ก็มาถึงบ้านที่ทำ
ใช่
ไม้กวาดจาก
ตอนนี้ทำไม้กวาดทางมะพร้าวนะครับ ผลิตภัณฑ์ของมะพร้าวเนี่ยเราที่เล่าให้ฟังว่ามันมีใช้ได้สารพัดนะตอนนี้เรามาดูของจริงๆที่ตอนที่เขากำลังเหลาไม้กวาดกันเดี๋ยวเชิญนะลุงแกกำลังเหลาไม้กวาดอยู่นะครับ
ลุงกำลังเหลาไม้กวาด
นะครับ เดินนำหน้าไปเลยครับนะฮะ
<laughs> ขอบคุณครับลุง
วันวันหนึ่งเหลาได้กี่กิโลครับลุงครับ
ก็ได้15 กิโล
15 กิโล
15 กิโล
15 กิโลไม่ใช่น้อยนะ
ไม่ใช่น้อยหนักมาก
โอ้ หลายพันอันนะเป็นร้อยร้อยพันพันอันนะ
อ
ครับที่เหลาเขาจะใช้มีดกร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 ีดเข้าไปก่อนแล้วก็ดึงดึงดึงออกเหมือนกับถอนขนเป็ดขนไก่อย่างเงี้ยแหละนะ
ืม เห็นภาพเลยลุง
ครับ นี่ครับ หลังจากที่เหลาแล้วนะฮะ
อ๋อ
เสร็จแล้วเขาจะต้องไปตัดตรงนี้ก่อนนะฮะ พอเหลาเสร็จเนี่ยเขาจะไปตัด
ค่ะ
ตรงนี้ออกให้มันตรงๆ
อืม
แล้วเขาถึงจะไปกำ
แล้วก็มัด
ครับ แล้วเขาจะมัดนะเอาไปขาย
อื มอันเนี้ยใช้ดีมากเลยนะคะ
ครับ นะครับ ก็ไม่ยังไม่มีอะไรทดแทนมันได้นะ
<laughs> ใช่ค่ะคนก็ยังใช้อยู่กี่ปีกี่ปี
ถ้าเรา ไปดูแถวที่กรุงเทพที่เทศบาลที่เขากวาดได้นะ
ก็ใช้อย่างนี้
เขาก็ใช้นี่แหละฮะ
ใช่
ครับ
อ๋อต้องขีดอย่างนี้
เขาใส่เข้าไปแล้วดึงได้เลย เกี่ยวตืด เกี่ยวตืด
โหลุงทำวันละตั้งกี่ใบเนี่ย15 โลเนี่ย
ตอนนี้ก็ลองทำสิครับลองทำสิครับ ช้าๆครับตอนแรกแล้วกรีดยาวเลยครับดึงไปเลยไม่ขาดหรอก นั่นนั่น
ทำไมท่าลุงสวยกว่าหนูเยอะเลยอะ หักเลย
มันต้องจับท่านี้ครับท่านี้
เดี๋ยวลุงจะสอนนะ
ต้องลุงสอนท่าอ๋อต้องอย่างนี้ไปนะฮะ ท่าหนูตลกใช่ไหมลุงมี อุ้ยขาด เดี๋ยวมีดหักพอลุง
นะ
<laughs> เดี๋ยวมีดลุงหัก
ครับตอนนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือการดึงถอนออกมาถอนออกมาครับ
ดึง
เนี่ยง่ายๆครับก็ดึงให้มันหลุดออกมานะหนึ่งเส้นละ
อ๋อ หนึ่งเส้นละ
แต่ละเส้นเนี่ยหลังจากที่เรากรีดแล้วก็ถอนออกมา
อุ้ยนี่ไงได้หนึ่งแล้วเนี่ย เนี่ยกวาดได้แล้ว
ที่ทำเป็นอันแล้วก็ตกอันหนึ่ง50-60 บาทนะ ที่ใส่ด้ามใส่อะไรแล้ว
ค่ะ
นะถ้าเป็นกำๆนี่ก็โลละ12 บาท
อืม
แต่ช่วงน้ำท่วมแพงนะ
โอ้ แน่นอนค่ะคนหาไม้กวาดกันให้
ช่วงน้ำท่วมแพง ครับ
ฟาดเลย
งั้นเดี๋ยว เราไปทำมะพร้าวเผากันดีกว่า
ได้ขอบคุณมากค่ะคุณลุงขอบคุณมากคุณป้า
ครับ
ขอบคุณที่ให้มากวนค่ะ
นะฮะ เขาเนียนขึ้นไปทำตามรีสอร์ท พูดภาษาอังกฤษได้เก่ง แล้วก็เป็นอะไรที่
ก็เลยอยู่กันมาจนถึงทุกวันนี้
ใช่
ก็มาพักกันแป๊บนึงนะคะ ก่อนที่เราจะไปสอยมะพร้าวมาเผากันนะคะ ก็เวลาไปโฮมสเตย์ปกติจะไม่ค่อยได้นั่งคุยกับเจ้าของบ้านเท่าไหร่วันนี้เราก็เลยนี่เลยนั่งคุยกันอย่างสบายๆนะคะ ก็พูดถึงโฮมสเตย์ดีกว่า เปิดมา4 ปีแล้วใช่ไหมคะลุง
ใช่ครับเราทำเป็นครอบครัว นะครับเราไม่ได้จ้างพนักงานนะครับมีตั้ง คนโตถึงคนเล็ก
คนโตกี่คนคะ
ก็มีอยู่7คนนะครับในบ้านเรา
7 คนโอ้โห
ครับ ก็เลยมาช่วยกันคือแต่ละคนก็จะมีหน้าที่แตกต่างกันไป
ค่ะ
นะครับอย่างพี่สาวคนโตเนี่ยจะทำหน้าที่ด้านสปาทราย
สปาทรายอ๋อเหรอคะ
นะฮะสปาทรายเพราะว่า
เป็นหัวหน้าสปาทราย
พี่เนี่ยเขาได้รับการฝึกมาจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเกี่ยวกับเรื่องการนวดการทำสปาทรายมาโดยตรงเลย
อืม
ในกลุ่มนั้นมีอยู่16คน
อืม
นะ
ผ่านนะคะ
ที่ผ่าน
16 คนเนี่ย
ผ่านที่ให้ผ่าน
ล้มหายตายจากกันไปซะจนแทบจะหมดแล้วนะเหลือปรมาจารย์อยู่คนเดียวนี่
แล้วมันทำไมถึงมีแค่2ที่ในประเทศไทยมันทำไมมันยากง่ายยังไงหรือว่ามันต้องเป็นทรายชนิดไหนหรือ
มันมีข้อจำกัดของเรื่องสปาทรายคือหาดตัวนั้นจะต้องตามแนวเส้นแม่แรงโลกก็คือ
ต้องได้องศา
ทิศเหนือและก็ทิศใต้เพราะว่าเวลาเราทำสปาเนี่ยเราขุดหลุมลงไปเราลงไปนอนในใต้ทรายเนี่ย
ค่ะ
ต้องหัวต้องอยู่ทิศเหนือเท้าต้องอยู่ทิศใต้ด้วย
อืม
ถ้าอย่างนั้นมันก็ไม่เกิดผลประโยชน์สักเท่าไหร่
อืม
นะฮะอันนี้คือทำไมจะต้องมีน้อยที่ที่จะทำสปาตรงนี้ได้
พูดถึงชื่อบ้างดีกว่าค่ะลุงเล็กทำไมถึงชื่อทอฝันโฮมสเตย์คะ
ไอการที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ให้คนรู้จักง่ายๆแล้วก็ติดปากไม่ลืม
ค่ะ
มันสำคัญ โอ้โหเราคิดกันเยอะมากแหละครับเราคิดกัน ก็นั่งรถไปนั่งรถ จากทับสแกถึงกรุงเทพ
โอ้โหยังคิดชื่อไม่ออก
นั่งรถไฟด้วยนะคิดไปพอไปถึงกรุงเทพปุ๊บนึกถึงอยู่เรื่องหนึ่งเรื่องทอฝันกับมาวินแล้วนึกถึงเฮ้ยบ้านเราชื่อเทียมฝัน
อ๋อนี่บ้านชื่อเทียมฝันมาก่อนอยู่แล้วก่อนที่จะชื่อทอ
คือก่อนที่จะมีทอฝันเนี่ยบ้านนี้ชื่อว่าเทียมฝัน
ทำไมถึงชื่อเทียมฝันนะคะ
นามสกุลก็ใช้เทียมหมด
เทียมหมอกนามคนเทียมหมอกคือเทียมฝันเฮ้ย
อืม
เอาวะทอฝันดีกว่า begin and never end
นี่
มันไม่มีวันจบไงเราท้องเราไปเรื่อยๆนี่แหละคือชื่อของทอฝัน
ค่ะ อุ๊ยน่ารักอ่ะก็อย่างที่เห็นนะคะก็เป็นเครือข่ายโฮมสเตย์ที่น่ารักนะคะก็ถ้าเป็นครอบครัวเล็กก็เชิญมาที่นี่ได้เลยนะคะที่ทอฝันโฮมสเตย์แต่พอคนเยอะแล้วเขารับไม่ไหวก็น่ารักนะคะเขาก็เผื่อแผ่รายได้ไปกระจายให้ทั่วชุมชนแถวนี้ด้วยซึ่งก็หมายความว่าถ้าเรายิ่งมาที่นี่เราก็ยิ่งกระจายเงินให้ชุมชนแถวนี้มีมากขึ้นเพราะฉะนั้นอย่าลืมมาเที่ยวกันบ่อยๆนะคะมีว่าได้บรรยากาศที่ไม่มีทางได้ในรีสอร์ทหรือโรงแรมหรูๆแน่นอนนะคะเป็นบรรยากาศอย่างนี้เจ๋งกว่าเยอะ
ครับครับ
ไปสอยมะพร้าว อันนี้ที่เป็นสีเหลืองๆสวยๆ
สีทองสี
ใช่ใช่
อ๋อสี
สีทอง
ทอง
ทองเหรอคะ
น้ำมัน
กลิ่นของมันเองอ่ะ
เสียวไส้อ่ะ
ระวัง
โอ้โห
มา
หอม
นะ
อันนี้น้ำหอมนะคะ
คือถ้าใครอยากล้างของเสียล้างพิษจากร่างกายก็ดื่มจากอย่างนี้เลยค่ะเขียวๆ
ไอ้ต้นมะพร้าวต้นนี้พันธุ์มันจะเป็นพิเศษ ชื่อว่าพันธุ์เคราฤาษีแต่ลูกมันก็เป็นมะพร้าวธรรมดานะ
อ๋อเหรอคะ
ลูกมันร่วงนะครับลูกมันหล่นแต่ว่าทางมันจะไม่หล่น
ลูกหล่นแต่ ตลกเนาะ
ใช่เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยชาวนาเนี่ยเขาจะทำเถียงนาหรือ กระท่อมเฝ้านาเขาอะนะฮะ
ค่ะ
เขาจะใช้ไอ้ทางของเคราฤาษีเนี่ยไปมุงหลังคา
ของเรา ทำหลังคา
มันเป็นพันธุ์ของมันหายากครับที่บ้านเราก็จะมีอยู่ต้นเดียว
แต่อันนี้ดีต่อสุขภาพสุดๆหอมเฉยๆเนี่ย
แต่ไม่หอม
นี่หวานเฉยๆแล้วคะอร่อยกว่าในกรุงเทพเยอะเลยอ่ะ
ก็นี่สดจากต้นไง
ว่า
อันนี้คือคนละพันหรือว่าพันเดียวกัน
คนละพันธุ์กัน
นี่หอมใบเตยสีทองเห็นไหมมันเป็นสีทอง
โห ว่านู้นหวานแล้วอันนี้หวานกว่าเยอะเลย
หอม หอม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 กลิ่นใบเตยนะ
ค่ะ
หอมกลิ่นใบเตย
หอมอร่อยนะฝรั่งไทยดูรายการฝรั่งคนไหนก็คงอิจฉาอยู่ตอนนี้
ใช่ เนี่ยหอมกลิ่นใบเตย ไม่ได้เอาใบเตยไปปลูกที่โคนนะคะมันจะเป็นด้วยธรรมชาติเขาเรียกว่าใบเตยนะหอมใบเตยสีทองเห็นไหมสีมันจะสวยที่ว่า <laughs> สห
สนับสนุนการเดินทางโดย สิงห์ไลท์บีอิงอร่อยมีประโยชน์จนคุณรู้สึกได้